สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวช่องแคตตัสแล้วก็เกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เราก็ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนาะแต่ก็แค่อยากจะแบบแนะนำตัวเนาะให้เพื่อนๆที่เข้ามาในช่องของเราอะได้รู้ว่าเราเป็นใคร ทำอะไรและอยากจะให้ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องของเราอะได้อะไรบ้างในระหว่างเดินทางกลับบ้านนะก็นึกขึ้นได้ก็เลยงั้นก็ทำคลิปแนะนำตัวซะหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ย คนที่เข้ามาจะได้รู้ว่าเข้ามาแล้วจะได้อะไรจากการติดตามช่องของเราเนาะจริงๆอ่ะช่องของเราอ่ะชื่อว่าสวนแคตตัสแล้วก็เกษตรอินทรีย์จริงๆมันก็คือความสนใจของเรานั่นแหละ ทำไมถึงเป็นสวนแคตตัสเป็นสวนแคตตัสเพราะว่าเราอ่ะชอบแคตตัสเนาะแล้วก็เลี้ยงแคตตัสอยู่ริมระเบียงซึ่งเราก็จะมีเพจของเราที่อยู่ใน Facebook แล้วก็เป็นช่องขายShopee Lazada ก็จะใช้ชื่อว่า สวนต้นไม้เล็กริมระเบียงเนาะอันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อแรกว่าทำไมถึงชื่อว่าสวนแคตตัสและเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสนใจค่ะคือเราสนใจในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการบริโภค ผักผลไม้หรืออะไรที่มันไม่เป็นพิษต่อร่างกายอะทีนี้พอเราสนใจเราก็อยากจะทำ คลิปออกมาเนาะเราอยากจะแชร์สิ่งที่เรารู้หรือว่าสิ่งที่เราทำอะเพราะเราอยู่ในชุมชนเมืองเราทำงานออฟฟิศ เราออกไปเนี่ยเรากินอาหารที่แบบปนเปื้อนกับสารเคมีอยู่ตลอดเวลาถ้ามันมีมื้อไหนสักมื้อที่เราสามารถแบบทำเองได้เนาะแล้วก็ เรามี แหล่งอาหารของเราเองปลูกผักได้เอง เราก็ควรปลูกนะแล้วก็ควรทำต่อให้ทำอาหารไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าวัตถุดิบเราอะคือมันสะอาดอะปลอดภัย เราก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เหมือนแชร์สิ่งที่เราสนใจอะแล้วเราอยากทำอะ ให้แบบคนที่สนใจอะไรในแบบเราเหมือนเราอะได้เข้ามาดูว่าชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าการ ใช้ชีวิตของเราอะเป็นยังไงเราสนใจในเรื่องเดียวกันไหมเข้ามาแล้วจะได้อะไรจากเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นพอสังเขปเนาะว่าทำไมเราถึง ตั้งช่อง YouTube ว่าเป็นสวนแคตตัสและเกษตรอินทรีย์ก็คือจริงๆอะสนใจทั้งสองอย่างมันเป็นงานอดิเรกที่เราชอบแหละเราก็เลย ทำช่องขึ้นมา เพื่อจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เรารู้ให้คนที่สนใจเหมือนกันหรือว่าเป็นสังคมที่สนใจเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันอะเข้ามาแชร์กัน สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้ามารับชมศึกษา อะไรที่ได้จากเราอ่ะอย่าถือว่าเป็นการศึกษาเลยถือเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็เอามาพูดคุยกันมากกว่า ถ้าสนใจเหมือนกันเราก็จะคุยกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้เนาะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยละกัน วันนี้ก็มาแค่แบบแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้แบบเป็นการแนะนำตัวแหละ จริงๆทำคลิปมาตั้งแบบ20กว่าคลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แนะนำเลยว่าจริงๆที่มาที่ไปของการทำช่อง YouTube หรือว่าชื่อของช่องของเราเนี่ยมายังไง ทำไมถึงเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นการแบบแนะนำตัวกันในการพบปะกัน อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกอะเนาะ แต่ให้ได้รู้ว่าอุดมการณ์หรือจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรค่ะ ก็ขอต้อนรับเนาะเพื่อนๆที่สนใจแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำอะไรเหมือนๆกัน ก็เข้ามาชมมาแชร์มาติดตามกันแล้วกันค่ะ จะพยายาม หาคลิปอะไรที่น่าสนใจมาแชร์มาโพสต์ให้เพื่อนๆได้ รู้แล้วก็ได้ ศึกษาได้แชร์ประสบการณ์กันเนาะ วันนี้ก็มาเท่านี้ละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสวนแคตตัสและก็เกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ